ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 3-8 และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงการฟาร์มกล่องแล้วก็ฟาร์ม buff กันนั่นเองนะครับ ฟาร์มกล่องคืออะไรนะครับ ช่วงอีเวนต์คริสต์มาสหรือว่าอีเวนต์ตอนเนี้ยจะมีเรื่องกล่องของขวัญนะครับ drop ทุก เวลาตามเวลามันนะครับ เวลาเราเข้าเซิร์ฟที่ 1 ก็จะ drop 1ครั้งนะครับ เวลาเรารีเซิร์ฟมันก็จะ drop เหมือนกันนะครับ วิธีหามันจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือการรีเซิร์ฟกับเปลี่ยนเซิร์ฟไปเซิร์ฟคนอื่นนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีงบนะครับ แนะนำให้ซื้อเซิร์ฟวีนะครับ แล้วก็มาหากันนะครับ กล่องจะมี 2 อย่างนะครับ กล่องจะมีกล่องธรรมดานะครับ ที่เป็น gift ธรรมดาอย่างเนี้ยครับมันจะเรียกว่า gift นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องทองมันจะเป็น golden gift นะครับอ่ะ แล้วก็มันจะใช้ Robux ข้ามต่างกันนะครับ ในกล่องธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 49 Robux นะครับ ในกล่องทองอยู่ที่ 99 Robux นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีงบก็ หากล่องทองนะครับ แล้วก็ข้ามตีหากล่องทองข้ามตีนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับจะมีอีเวนต์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือในแต่ละกล่องเนี่ยจะมีการสุ่ม drop buff ต่างๆนะครับจากตามชื่อคลิปเลย วันนี้มาสอนฟาร์มเรื่อง buff นะครับ แล้วก็ขอพูดถึงเรื่อง buff ก่อนนะครับ buff พวกนี้สามารถหาได้ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับง่ายๆเลยก็คือใส่โค้ดนั่นเองนะครับโค้ดพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือโค้ดที่พี่เคยใส่ไปแล้วนะครับอ่ะ นี่เลยมันก็เลยทำให้พี่ใส่ไม่ได้นะครับ มันจะได้เป็น buff ธรรมดานะครับ บางทีก็ได้ buff ทองนะครับ ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นโค้ดที่ได้ buff ทองพวกนี้จะมาจากอัปเดตเป็น patch นะครับ ก็เปลี่ยนจาก patch 17 เป็น patch 18 ก็จะมีโค้ดโค้ดหนึ่งมาให้เรานะครับ โอเคมานี้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการหาอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือการฟาร์ม shard นะครับทำ trial shard นั่นเองนะครับ ถ้าเรามี shard เยอะเท่าไหร่เราก็จะเอาไปซื้อ buff ในดันได้นั่นเองนะครับ ที่แรกก็จะอยู่โลกแรกเลยนะครับ อยู่ตรงหน้าดันเลยเผื่อใครไม่เห็นนะครับน่าจะเห็นกันหลายๆคนละที่เคยพูดไปในคลิป 2 คลิปที่แล้วนะครับว่า10 สิ่งที่ควรทำอ่ะน่าจะ2คลิปที่แล้วนะครับนี่ เจ้า shard พวกนี้ก็สามารถมาทำให้เราเก่งขึ้นได้นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ การที่เราซื้อ buff หรือซื้อตั๋วพวกนี้อ่ะนี่นะครับ พวกนี้จะทำให้เราเก่งขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือว่าการฟาร์มเงินได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าการเปิด buff ไม่สามารถฟาร์มในดันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff ซูเปอร์เย็นหรือว่า super damage นะครับ ถ้าเราเปิด buff ระหว่างที่อยู่ในดันเนี่ยตั้งแต่ warp เข้ามาในดันเลยนะครับ มันจะถูกหยุดเวลาไว้นะครับอ่ะเห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็มันจะไม่มีผลนะครับต่อการต่อแบบ status ของเรานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างตอนนี้อย่างสุดท้ายนะครับ การฟาร์ม buff ก็คืออย่างที่พี่บอกไปตอนต้นเลยนะครับ ก็คือ การฟาร์มจากกล่องนะครับอ่ะพวกนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ buff พวกนี้พี่แนะนำให้เราฟาร์ม ช่วงอีเวนต์นะครับไม่ใช่ฟาร์มช่วงอีเวนต์สิฟาร์มช่วงที่ ก่อนอีเวนต์มานะครับก่อนอัปเดตนั่นเองนะครับแล้วก็หลังอัปเดตเนี่ยจะมีอีเวนต์มานะครับอีเวนต์คูณเงินคูณ damage คูณ luck หรือว่าคูณ XP นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยพี่แนะนำให้เราใช้พวกนี้ให้เต็มที่นะครับแบบมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับถ้าเป็น patch ที่เราชอบนั่นเองนะครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าช่วงอีเวนต์มาวันไหนบ้างนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยจะประมาณช่วง วันเสาร์ตอนเที่ยงคืนหรือคืนวันศุกร์นั่นเองนะครับแล้วช่วงเวลาที่ buff หมดหรือว่าอีเวนต์หมดเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ คืนวันจันทร์หรือว่าเที่ยงคืนวันอังคารนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากได้ buff เพิ่ม buff luck นะครับอ่ะ buff บวกตรงนี้ buff luck นี่ค่า luck นะครับบวกค่า luck นะครับก็คือ จะมีอยู่2วิธีนะครับการ on เกมอ่ะนี่ on แบบชั่วโมงแบบนี้นะครับ play time นี่นะครับการเล่นเกมนะครับ AFK ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนี่จะเป็นเวลาแบบนี้นะครับ มันจะมีค่าสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 2,500 ชั่วโมงนะครับจะได้บวก buff luck น่าจะ1หรือ2นั่นพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครได้มาก็น่าจะ นี่ อันนี้นะครับ buff luck อันเป็นของอันแรกดีกว่าอ่ะนี่นะครับ buff luck บวก1นะครับ 2,500 ชั่วโมงนะครับแค่บวก1นะตรงนี้นะครับส่วน game pass นะครับจะมี 3 อย่างก็คือ 99 Robux นะครับอันนี้น่าจะ 499 แล้วก็เป็น ของอันนี้ 999 หรือเปล่าจำไม่ได้แหละอันนี้ 999 สิแล้วก็อันนี้เป็น buff luck ที่แพงที่สุดนะครับตอนนี้เขาบอกแล้วว่ามันจะบวกเท่าไหร่นั่นเองนะครับตอนแรกไม่บอกนะหลายๆคนคงก็ยังไม่รู้นะครับตอนนี้บอกแล้วนะครับเผื่อใครไม่รู้นะตรงนี้นะครับโอเคอันนี้พี่เหมา game pass หมดแล้วนะครับราคาเหมา game pass ก็น่าจะประมาณพันนะครับพันน่าจะ1,100นะครับถ้าละกดจาก Extreme Shop นะครับโอเคเขาเป็นสปอนก็เลยพูดได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่ขอแจกโค้ดนิดนึงแล้วกันนะครับ โค้ดจะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่3โค้ดที่เหมือนน่าจะใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ โค้ดแรกนะครับก็คือ Fame City นะครับใช้ก่อนวันเสาร์นี้นะครับอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับเรื่องโค้ดเดี๋ยวพี่อาจจะปักหมุดไว้ถ้าพี่ไม่ลืมนะครับแต่ว่าพี่ชอบลืมอยู่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะมีโค้ดช่วงคริสต์มาสนะครับ นี่เลย โค้ดนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่พิมพ์ผิดโทษทีนะครับชึบชึบโอเค นี่นะครับโค้ดนี้นะครับนี่ก็ได้ buff เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับโค้ดล่าสุดเลยนะครับโค้ดของปีใหม่นะครับนี่โค้ดนี้เลยนะครับเราก็จะได้เป็น buff แบบพวกนี้มานะครับ buff พวกเนี้ยมันก็เป็น buff ทองนะครับส่วนมาก buff ทองจะได้จากโค้ดที่เป็นอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับก็จะได้จากโค้ดพวกนั้นเท่านั้นนะครับเราก็ต้องรอนะครับว่าเราจะแจก buff ทองไหมนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่มาพูดถึงวิธีการฟาร์มนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากหาแบบกล่องทองจริงๆนะครับก็แนะนำให้ซื้อเซิร์ฟวีแล้วก็รีเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับรีเซิร์ฟไปเรื่อยๆเวลาเราตีกล่องครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะพอกล่องแตกเนี่ยเราก็จะได้ของนะครับของก็จะมี drop เป็นสุ่ม drop นะครับเป็นพวก buff พวกนี้หรือว่าจะเป็นหิน token defense token นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าผลไม้พวกนี้นั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วพี่มองว่าเหมือนกล่องจะ drop ผลไม้เยอะกว่านะครับเยอะกว่าเจ้า Meteor ด้วยนะครับถ้า สุ่มได้นะครับโอเคอย่างตอนเนี้ยพี่ได้เป็นพันเลยนะครับ <laughs> นี่เลยพี่ได้ตีกล่องทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยพี่พยายามตีกล่องทองให้ได้สัก 4-5 กล่องนะครับประมาณนั้นนะครับก็รีเซิร์ฟหาเรื่อยๆนะครับสัก 3-4 กล่องต่อวันนะครับเราก็จะมีโอกาสได้เจ้า Shiny Boot มานะครับ Shiny Boot นี่คืออะไรนะครับจะเป็น ของที่ซื้อจากMerchant นะครับหรือว่า Mage นะครับตามด่านที่มันเกิดน่าจะอยู่ราคาประมาณ 1,999 Robux ไม่ก็ 2,999 Robux นะครับ ให้เวลาแค่2นาทีในการ ปรับ Shiny Change 50% นั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากให้พี่พูดถึงข้อมูลเกมอะไรหรือว่าพูดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับบอกได้นะครับแล้วก็ในอัปเดตหน้าพี่น่าจะมาพูดถึง DPC DPS ที่ลงดันลง raid ไหวนะครับแล้วก็ ถ้าพี่สามารถแบกทุกคนไปห้อง120ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับพี่ก็จะ stream แบกนะครับใครที่อยากเล่นกับพี่ละมาอยู่กับพี่ได้นะครับมาเล่นกับพี่ได้มาอยู่กับพี่คืออะไรวะโทษทีนะครับมาเล่นกับพี่ได้นะครับหลังบ่าย 2พี่จะ stream นะครับแต่ถ้าไม่ stream เนี่ยก็ไม่ขึ้นนะครับโอเคแล้วก็น่าจะบอกในชุมชนนะครับเหมือนเมื่อวานนะครับที่พี่ไม่ได้ stream นะครับก็พี่ก็บอกในชุมชนเรียบร้อยนะครับตอนนี้พี่มีชุมชนอยู่นะครับแล้วก็ใต้คลิปได้ description นะครับเผื่อใครอยากติดต่องานหรือว่าอยาก ติดตามเพจพี่นะครับเพจพี่ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเพจเป็นเหมือนเพจช่องปลอมนะครับแต่ว่าเป็นเพจของพี่เองนะครับอยู่ใต้ description เลยนะครับ ขายของกันหน่อยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ที่อาจจะมีอีเวนต์นะครับสำหรับปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ละกันนะครับ ก็อาจจะรับแบกนะครับแบกทุก raid แล้วก็แบกทุกดันนะครับไม่ใช่แบกทุกดันสิเป็นแบกทุก raid แล้วก็พาไปห้อง100นะครับก็ ใครที่สนใจนะครับลองเข้าดิสมาได้นะครับอาจจะเป็นกิจกรรมตอนที่ stream ก็ด้วยนะครับแล้วก็ในดิสก็ด้วยนะครับเผื่อใครอยากผ่าน100ฟรีห้อง100ฟรีนะครับแต่น่าหลายๆคนน่าจะผ่านแล้วนะครับแล้วก็ที่พี่ไม่ได้ฉลองยอด sub นะครับแบบทุกครบทุกหมื่น sub พัน sub 500 5,000 sub อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์นะครับอยากแจกเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีตังค์นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับบทกันยาวและอย่าลืมนะครับพี่ stream ทุกๆวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับวันอาทิตย์หยุดนะหยุดลงคลิปเหมือนกันนะครับมันจากเกมจะมีอัปเดตนะครับ พี่ stream จันทร์ถึงเสาร์หลังบ่าย 2จนถึง5 โมงเย็นนะครับนอกจากเน็ตหลุดหรือว่าคึกไปถึง6 โมงนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ